สวัสดีผมแพนเนมจะมา reaction เพลงรักน้อยๆค่อยๆเน้น นะครับผม ด้วยความที่ว่าผมไปลบคลิปนะโดยที่ไม่ได้เช็คก่อนเลยผมก็ว่ามันคลิปเก่าสุดท้ายลบไปพอมาเช็คอีกทีหนึ่งในวันเสาร์เมื่อวานนี้วันนี้คือวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ ก็ไม่ได้ตัดก็เลยอัดวันนี้เสร็จตัดวันนี้เลยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันผม
เก็บอ้อมแขนเดียวเรียวไว้กอดพี่คนเดียวนะจ๊ะที่รักจ้า ที่รักจ้า อย่ากอดใครสุ่มสี่สุ่มห้านะ นะจ๊ะสัญญาสักคำ โอบเอวที่อวบอันอุ้มอุ้มและอย่าให้ใครมาคุม มากอดมากำมาดอดมัดจำ อย่าใจลอยปล่อยให้ใครลูบคลำอย่าให้พี่ช้ำระกำดวงใจ รักน้อยน้อยขอให้รักนานๆรักนานๆนะอย่าพลันแนงนาย รักน้อยน้อยขอให้รักนานๆรักนานๆน้อยน้อยค่อยๆเน้น ไม่เป็นไร เก็บแก้มขาวเย้ายวนไว้เพียงพี่นั้นนวลนะอย่าด่วนแต่ได้อย่าด่วนแต่ได้ รอยรักที่พี่ฝากไว้สัญญาได้ไหมจะไม่ให้ใครลบ รอย รักน้อยน้อยขอให้รักนานๆรักนานๆนะอย่าพลันแนงนาย รักน้อยน้อยขอให้รักนานๆรักนานๆน้อยน้อยค่อยๆเน้น ไม่เป็นไร เก็บแก้มขาวเย้ายวนไว้เพียงพี่นั้นนวลนะอย่าด่วนแต่ได้อย่าด่วนแต่ได้ รอยรักที่พี่ฝากไว้สัญญาได้ไหมจะไม่ให้ใครลบรอ
โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับผม แหมต้องบอกเลยว่า คือถ้าไม่เผลอไปลบคลิปนะคือแบบ เรียบร้อยอ่ะ ก็ตัดเสร็จตัดเนื้อเสร็จแล้วก็มาตัดช่วง dead air ออกนะครับผม วันนี้อาจจะดูแบบว่าแบบไม่ค่อยเข้ากล้องหน่อยเพราะว่ารีบๆนะเพราะว่าพ่อผมเนี่ยอาบน้ำอยู่ ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเงียบที่สุด นะครับผม นะฮะก็ นะ โอเคครับคุณผู้ชมหมดแล้ว กลับมาพบกันใหม่ คลิปหน้านะฮะคลิปหน้าก็คือ เดือนหน้าเลยนะครับผม ก็อีกเรื่องนึงก็คือคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ